ท่านประธานไม่รู้จะประชุมอะไรวันนี้เนาะยิ่งยุ่งยุ่ง
ฉันได้ยินข่าวมาว่า เสนอโครงการอะไรไม่รู้
ใช่ มาหรือยัง
ประธานมา
เฮ้ยประธานมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เชิญครับ
กราบเรียน ท่านสมาชิกอบตเห็ดนางฟ้า ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผม มีเรื่องที่จะมาประชุมกันเรื่องทำถนน ระยะทาง 5 กิโลเมตร ซึ่งเรามีงบประมาณอยู่ 10 ล้านบาทนะครับ และผมอยากได้มติจากที่ประชุมในวันนี้ ว่า ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ
กราบเรียนท่านนายกอบตที่เคารพ ดิฉันคิดว่างบสร้างถนน 5 กิโลเมตรมันน้อยไปนะคะ น่าจะเพิ่มให้มากกว่านี้ค่ะ มีใครท่านอื่นเห็นด้วยไหมคะ
เรียนท่านนายกอบตที่เคารพ ดิฉันเห็นว่างบประมาณ 10 ล้านบาทต่อถนน 5 กิโลเมตร ถือว่าสมควรแล้วนะคะ ดิฉันเห็นด้วยค่ะ
มีใครเห็นด้วยไหมครับ อ๋อครับขอบคุณครับ ดังนั้นผมขอปิดการประชุม สภาอบตเขตนางฟ้า เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านก็ยอมๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นอันตราย
ครับ
เชิญค่ะ
ครับ
โทรศัพท์ครับเสี่ย
ฮะ ฮัลโหล
เสี่ยสงเหรอครับ
เออ
ผมได้รับข่าวว่าที่อบตมีการยื่นซองประมูลครับเสี่ย ครับครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ไปเอารถมา
มีอะไรครับเสี่ย
จะไปอบต
สวัสดีค่ะเสีย
เอาวันนี้ ท่านนายกอยู่ไหม
อ๋อ ท่านนายกไม่อยู่ค่ะ ท่านนายกไปดูแปลงก่อสร้างค่ะ
วันนี้ผ่านมาเนี่ยเอาแวะเอาดอกไม้มาให้ท่าน
ได้ค่ะ
งั้นผมกลับนะ
สวัสดีค่ะ
ไป
โครงการเราทำยังไง
นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้แล้วตรงนั้นมันจะอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ไปก็ได้
อ้าวสวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับเสียว่าไงครับ
นะครับ ผมได้ยินข่าวมาว่าอบต.ของท่านจะมีการยื่นซองประมูล ผมสนใจในโครงการนี้มาก ผมอยากจะเสนอให้ท่าน สักประมาณ 20-30% ท่านจะว่ายังไงครับ
ผมเสียใจจริงๆครับเสีย ผมและอบต.ของผมไม่มีความคิดอย่างนี้ครับเสีย
ผมผิดหวังในตัวท่านมาก ไม่ว่าหน่วยงานไหนๆก็ก้มหัวให้เงินของผม ผมจะคอยดู นายกจุดอย่างท่าน จะไปได้สักกี่น้ำ เฮ้ยครับ
ครับเสีย
ชื่อเขาชื่อยอดชายเขาเป็นชายหนุ่มเมียหนึ่งลูกสาม ตั้งใจหางานจนมีงานทำวันทั้งวันเขาขยันสร้างงาน